เอฟ ซี ทุกท่านกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้อง เอ้คนนอนป่า หลังจากงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีครับ แสดงความดีใจนำคนนอนป่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่ผ่านมาปล่อยเต็มเต็ม งวดแรกทั้งช่องมาทายครับพี่น้อง แตกดังตุ้มหลด งวดนี้ฝันแล้วพี่น้องฝันแล้วต้องถาเพิ่นฝันซะก่อนนะพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ฝันก็คือ บ่ให้ ก็คือบ่ให้เลยเพราะว่าถ้าบ่ฝันมันจะเพิ่นว่ามันคือการตบกันตัวกันเพิ่นว่าจังซี่นะพี่น้อง ถ้าบ่ฝันเพิ่นก็บ่บอกอันนี้เมื่อคืนนี่ได้ยินข่าวว่าฝันแล้วครับภูมิที่ภูมิทางภูมิบ้านภูมิซองเพิ่นมาบอกแล้วเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวจะไปฟังพร้อมๆกันว่าตัวเลขแนวทางของคนนอนป่า วันนี้ออกมาลักษณะใดครับพี่น้องคนรอทั้งตำบลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งตำบลนี่ ถ้าคนผู้นี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเพิ่นฝัน นำทางทีมงานไปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แนวทางสิออกมารูปแบบไหนครับพี่น้องครับเชิญครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางครับพี่น้องของคนนอนป่างวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง แปดศูนย์ห้าศูนย์เน้นนักเน้นหนาก็คือแปดศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวกันเพิ่นก็หาหา สี่แปดศูนย์ สามตัวไทยอีกต่างหากครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวนี้งวดนี้มือนี้สิออกมารูปแบบไหนครับฝันแล้วครับพี่น้องถ้าบ่ฝันเพิ่นก็บ่บอก ครับไปฟังคนนอนป่าเพิ่นบอกเพิ่นจาครับพี่น้องครับเชิญครับ เด็กคนนอนป่า
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยมาเตรียมคักเตรียมสูบเตรียมนั่นแท้ งวดไว้ของหันไหม แสดงความดีใจนำ ฝันแม่นอีหลีเด้อพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเบิดโค้งนี่ก็ถาเรา ถาทั้งเบิดตำบลมื้อเช้านี่ไปตลาดเขาถามหาแต่คนผู้เดียวพี่น้อง คันบ่ฝันเราก็บ่บอกมื้อนี้ฝันแล้ว ฝันจังได๋มื้อคืน
เมื่อคืนนี้ ก็ฝันนั่นว่าเจ้าของเลี้ยงไก่
เออ
มีคนนั่นผู้เฒ่าดอกอุ้มไก่มาให้กับเอาซุ่มไก่มาให้ว่าซั่น
เออ
ซุ่มไก่ก็ทักเป็นเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดงามงามซุ่มน่ะแล้วก็ไก่ตัวหนึ่งงามงาม
ผู้เฒ่ามีหญิงหรือผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้เฒ่าผู้ชายเอาไก่มาให้
ครับ
โอ้ย
เอามาเอามาเอาซุ่มมาให้อยู่หั่นน่ะ
เอาซุ่มมาให้พร้อม
ครับเอาซุ่มกับไก่
ซุ่มกับไก่
ครับ
ซุ่มนี่เป็นตัวกลมๆหรือว่าเป็นเหลี่ยม
ก็เป็นตัวกลมนี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นทั้กกันทักเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
โอ เวลาตอนมันทักกันสิ
ครับผม ที่ว่าซุ่มที่ว่าเขาตีอันใส่ไก่ตัวราคาแพงๆนะ
โอ
ก็สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครั้บ แล้วก็เพิ่นว่าพ่อใจไก่น้ำเด้อตัวหนึ่งสั่นงามงาม เป็นไก่ดู ดูหางดำ
ดูหางดำ
ครับมันให้มาตัวหนึ่ง ในความฝัน
อืม
นะผมคนมักเลี้ยงไก่ครับ
อืม
คนก็เลยให้ไก่มาตัวหนึ่งกับซุ่ม
ให้ทั้งไก่ทั้งซุ่มพี่น้อง ให้ทั้งซุ่มทั้งไก่ อืม คันบ่ฝันเพิ่นก็บ่เว้า
บ่ครับถ้านั่นปกติก็บ่ค่อยฝันบ่ฝันดอกถ้าฝันก็คือฝันเป็นเรื่องเป็นราวไปโลด
อือ หลังจากเลิกงานเลิกการมื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อยมาเบิดมื้อ
ครับ
<laughs> มื้อนี้ก็ได้มาถามข่าวกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโอ้ยดีใจนำครับพี่น้อง หลายผู้หลายคน
ก็ผู้ใดถือก็อย่าลืมทำบุญเด้อครับไปใส่บุญใส่บาตรให้เพิ่นแหน่
อา ว่าจั่งใดเกาะ
บ่ผู้ใดผู้ใดถ้าผู้ใดถือ เอฟ ซี ผู้ใดถือก็ไปใส่บาตรให้เพิ่นแหน่
เออ
ก็ส่ำนั้นล่ะครับ
คืองวดที่ผ่านมา
ครับใส่บาตรใส่หยังธรรมดาล่ะ
แปดศูนย์
ครับ
ผู้ใดมีโชคมีชัยเพิ่นว่าก็พยายามทำบุญแหน่เด้อเพิ่นว่า ไปทำไปทำบุญใส่บาตรหยาดโทกนำแหน่ คนนอนป่าเป็นคนใจบุญเด้อพี่น้อง เป็นคนใจบุญ เอาง่ายๆว่าเพิ่นอยู่ในศีล อยู่ในป่า แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เพิ่นก็บ่ไปวุ่นวายนำแม่นบ่
บ่ครับ
อยู่ไผอยู่มัน
อยู่ไผอยู่มัน
แต่ว่าหั้นเห็น
ก็เห็นอยู่ประจำครับ <laughs>
เรื่องตัวนี้บ่แปลกเลยแม่นบ่
บ่แปลกครับเป็นปกติ
ถ้ากายไปกายมานี่บ่แปลก
บ่แปลกครับ
เคยฝันลักษณะที่ว่ามาเห็นเป็นโตบ่
ก็มีงวดหนึ่งน่ะที่ว่าผมบอกสู่ฟังนั่นเครื่องหลับเครื่องตื่นมีผู้หญิงขึ้นมานั่งอยู่ตรงนี้ว่ามาขออยู่นำแหน่
อือ
ผมเลยบ่ให้อยู่แกก็เลยเครียดยังบ่โดดขี่น่ะขึ้นมาเทิงหน้าเอิกผมน่ะ
อืม เออ ๆ
ขึ้นมาขี่ผมแล้วก็หน้าแกก็เปลี่ยนเป็นหน้าผู้เฒ่าหน้าเหี่ยวๆผมก็เลยว่าถ้าสิเฮ็ดจั่งซี้เนี่ยมันก็ได้สู้กันแล้วผมก็เลยว่าจั่งซี้ผมก็เลยถีบแกตกลงมานี่แกก็สู้บ่ได้แกก็ไปเลย
อัยยะ เออ อืม มาขออยู่นำ
ครับผมก็เลยบอกว่าต่างคนต่างอยู่อยู่ไผอยู่มันเด้อถ้ามาดีก็ต้อนรับมาบ่ดีก็ต้องเจอล่ะ
อืม
ก็ไปไผไปมันซะ
อืม
อย่าเบียดเบียนกันมันเป็นบาปเป็นกรรมซื่อๆผมว่าจั่งซี้นะ
เออ ๆ ๆ
ก็ฝันที่แรกๆผมก็พ้ออยู่ตลอดล่ะช่วงหลังมาก็ส่วนมากมีแต่คือจังงวดบ่ได้งวดบ่เห็นนี่คือเพิ่นมีปู่ผ้าขาวมาบอกล่ะอย่าไปเสี่ยงโชคเด้องวดนี้บ่ถูกดอกเพิ่นบอกนี่มาบอกเทื่อนึงแล้วเด้
<laughs> เออๆ
อืมมันก็บ่เข้าอีหลีแค่ผมคิดก็บ่ถูก
เออ ๆ
อืมเพิ่นจะมาบอกงวดหนึ่ง
ปู่ผ้าขาวมาบอก
ครับอย่าบ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปเสี่ยงดอกบ่ถูกดอกเพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นมาบอกเลยว่าบ่ถูก
ครับ ครับ
ก็คือว่านั่นบ่ถูกอีหลี
ครับแล้วก็ผมแค่ผมคิดไว้ซื่อผมก็บ่ซื้อบ่บ่ถูกอีหลี
อืม
แล้วก็บ่ซื้ออีหลี
คนนอนป่าบ่แม่นคนซื้อเลขเด้อพี่น้อง ส่วนหลายจะให้เมีย
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
ส่วนหลายจะให้แม่บ้านซื้อ คนสำหรับตัวเพิ่นเองก็บ่ถนัดเรื่องนี้ปานใดแต่ว่าให้บอกแล้วบอกได้พี่น้อง เพราะว่าภูมิที่ภูมิทางเพิ่นให้ แถวนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเนาะ
ครับนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าดงข้อขาดครับอยู่นี่
อยู่นี่แม่นบ่
ครับนี่ล่ะดงข้อขาด
อืม เข้ามานี่เย็นนี่เงียบพู้นเดะพี่น้อง เข้ามานี่ ยามคืนนี่ก็บ่เป็นตาเข้า
ข้างในน่ะเป็นเพิ่นเอิ้นว่าดงข้อขาด
ข้างในน่ะติ
นอกจากฟังทางนั้นค่อยเป็นโคกหนองโนครับแต่ข้างในนี่ดงข้อขาดตรงที่ข้างในนี่
อืม คือว่าเห็นอิหยังอยู่กอไผ่
กอไผ่นี่มันคล้ายๆว่ามันสิมี มีเจ้าที่อยู่หั่นนะ
อา
ตรงนั้นเพิ่นเอื้อนดงข้อขัด เป็นเจ้าที่ถ้าเฮ็ดอิหยังที่ว่า
อืม
ละลาบละลวงเนี่ยก็สิ ได้พ้อเนี่ย
คือว่าตัดไม้ตัดหยังก็บ่ให้ไปตัด
ก็ต้องขอเพิ่นล่ะครับ
ต้องต้องมาให้อั่น คนนอนป่าไปบอกให้พี่น้อง
ต้องต้องขอเพิ่นซะก่อน
คนคนสิมาตัดเอาไม้เอาตอกแถวนี้บ่ได้ ต้องมาบอกมากล่าวกันแม่นบ่ซะก่อนแม่นบ่
ครับผม
หลายคนเจอแล้วเด้อพี่น้องอยู่นี่ อยู่ได้แต่คนนอนป่า ผู้อื่นก็มาก็เจอแปลกๆมากันหลาย งวดนี้ครับพี่น้อง งวดนี้คนนอนป่าตีเป็นตัวใด
ถ้าผมมักจังซี่เนาะ
อ่า นี่ล่ะมองเขาถ่ากัน
ผมก็คิดว่าน่าจะเก้าสี่เก้าห้านี่แล้ว
อ้าวโธ่ตรงใจพี่น้อง
เก้าสี่เก้าห้า แต่บ่แน่เด้
อา
ใกล้มืออาจเปลี่ยนมาคืองวดนั่นน่ะให้มาหลายๆ ครั้งสุดท้ายก็ ผีผู้หญิงตัวเก่าละมาบอก
อา
มาบอกว่าอยากได้ลูกบอล เอาก็ให้เรียกว่ากวนคนไหนมาแปดศูนย์งวดนั่น
อา
งวดที่แล้วน่ะ นั่นแหละครับ
มารอโค้งสุดท้ายกันอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นต่องวดให้ ก็คือ เก้าสี่แม่นบ่
เก้าสี่เก้าห้า
เก้าสี่ เก้าห้า ตัดเลน ก็เป็นสามตัวก็สิบ่เก้าสี่ห้าบ่หรือก็ตัวใดก็
ถ้าสามตัวนี่
เอาหยังใส่
ถ้าสามตัวนี่ ผมยังไม่มั่นใจปานใดสามตัว
อืม เอาไปสองตัวซะก่อนเนาะซั่นเนาะ
ครับสองตัว
สองตัวระหว่างเก้าสี่กับเก้าห้าให้ครับพี่น้องไปหาฉลากกินแบ่งให้ไปหาตัวใด
ถ้าเน้นเน้นเก้าหาครับ
เน้นเก้าห้าเนาะ
ครับ เน้นเน้นเก้าหา
มีหลายคน หลายคนหลายคน
ที่มีอยู่ตัวนี้
ถ้า ถ้าคำเว้าคำจาจากคนนอนป่าเพิ่นสิไปตัวใดนะพี่น้อง เพราะว่างวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายคอรอแปดศูนย์ตัวเดียวโคโล วันนี้ก็ให้มีโชคมีชัยครับพี่น้องขอขอบคุญขอบคุณคนนอนป่าหลังจากเพิ่นเหนื่อยล้ามาการเฮ็ดงานครับพี่น้องแอดเองก็เพิ่งมาฮอดมาถึง ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเป็นแนวทางสำหรับท่านใดมีโชคมีชัย เพิ่นก็ว่า ให้ไปทำบุญ สำหรับเบอร์โทรคนนอนป่าท่านใดอยากเบอร์โทร add ไลน์มาข้างหลังไม่ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะให้โทรหาเพิ่นอีกเทื่อนึงแล้วแต่ว่าช่วงว่างๆค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงกลางเว้นเพิ่นติดภารกิจการเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่น ถ้าบ่นั้นก็ทักไลน์มาเดี๋ยวแอดจะให้เบอร์โทรเพิ่นไป ก็ขอบคุญขอบคุณคนนอนป่าครับเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีมากครับ ขอบคุณขอบคุณครับ
ตัดแล้วเนาะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับแฟนช่องครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางของคนนอนป่าครับหลายคนและคนถ่าทั้งตำบลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางเพิ่นออกมาแล้ว ฝันว่าเพิ่นอุ้มไก่มาให้ครับพี่น้องแถมซุ่มมาพร้อมพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันแต่อย่างใดทั้งคนนอนป่าเป็นแนวทางให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนำสำหรับคนมีโชคมีชัยครับ ถ้าจะ นั่นเพิ่นก็ว่าให้ไปทำบุญนำแน่หามีโชคมีชัยงวดที่ผ่านมางวดนี้มาตามต่อครับ ฝากไว้นำแน่พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนไว้พร้อมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทางทีมงานครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีมากครับพี่น้องครับ